สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 27 นะครับผม สำหรับวันที่ 27 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 8 กับ 1 นะครับผม สำหรับ 8 หลุดไปนะครับผม ก็มาเฉพาะ 1 นะครับผมสำหรับ 1 นะครับผม ก็มา 1 2 นะครับผม ในรอบปกตินะครับผม แล้วก็มา 1 4 นะครับผมในรอบ VIP นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 28 นะครับผม สำหรับวันที่ 28 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 2 กับ 3 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมก็จะมี 20 24 27 28 นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผมก็จะมี 31 34 35 37 และก็ 23 นะครับผมเป็นชุดคู่รูดนะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับ 2 กับ 3 นะครับผม ก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 11 22 33 44 และก็ 55 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 126 624 134 และก็ 835 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ